หืมมานอนเฝ้าแม่ทำไม มีน้องมานอนเฝ้าแม่เหรอ หืมคนสวยนอนเฝ้าแม่เหรอฮะคนสวย หืมโอ้ยคนสวยนอนเฝ้าแม่เหรอ เนี่ยมาทำอะไรไม่ได้เลยนอนเฝ้าโอ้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  อืมอืม โอ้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 ไปไหนไปไหนไปไหน หืมไปไหน นี่ไม่ไปไกล นี่เลยนี่เลยมาหาแม่นี่ แม่เข้าบ้านแล้วนะ เข้าบ้านแล้วนะ เร็วเร็ว เร็วเร็วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเร็ว อุ้ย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 มาใกล้ๆนั่งใกล้ๆแม่เอานั่งใกล้ๆแม่เอานั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลงใกล้ๆโอเคนั่งลงใกล้ๆแม่โอเคนั่งลงใกล้ๆแม่ <laughs> คนสวยอย่าไปไกลลูกไม่ได้ ไม่มีใครรักน้องเท่าแม่หรอกนะ อย่าไปไกลนะ ไปไกลนะไปไกลไหมอืมอยู่ใกล้ๆแม่ <laughs> อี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 แสดงความเป็นเจ้าโอ้ยแสดงความเป็นเจ้าของตลอดแก แสดงความเป็นเจ้าของตลอดเลยแหละหืม นี่มดขึ้นแล้วเนี่ย มดขึ้นน้องเนี่ย หืม มดขึ้น อะมมมมมมม อะมมมมมมม มมมมมมม ไม่เข้าบ้านแล้วนะ ไปเก็บของเข้าบ้าน เก็บของเข้าบ้านเราดีกว่าเก็บของเข้าบ้านเราดีกว่า หืม อุ๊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  หางางงออันนี้ก็แมวหางงอโอ้ยแมวหางงอโอ้ย อย่าที่แม่นะอย่าที่แม่นะแล้วไปจะดุทำไม <laughs> จะดุทำไมนี่แม่ค่ะนี่แม่น่ะแม่ แม่ตีเลยเล่นแรงๆไม่เอาแม่ไม่ชอบแม่เป็นแผลหมดแล้วนี่ เป็นแผลไปทั้งตัวแล้วอย่า อุ๊ยอุ๊ยเป็นแผลไปทั้งตัวแล้วอย่า เป็นแผลไปทั้งตัวไม่เอาแม่เจ็บไม่เอาแม่เจ็บไม่เอา จื้อ จื้ออ้าอย่าดิ แม่เจ็บดูสิอย่างเงี้ย ก็ไม่รักเลยดีไหมไม่รักดีไหมอ๋อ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 ไปเข้าบ้านดีกว่า